ธุรกิจเรือสำราญเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการพักผ่อนที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในด้านของการเดินทางท่องเที่ยวทางทะเล ก่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้เป็นจำนวนมาก ทั้งบนบกและในเรือ สร้างรายได้ให้กับแหล่งท่องเที่ยวและชุมชนต่างๆ ที่เรือสำราญได้เข้าเทียบท่า และมีแนวโน้มทางธุรกิจที่มีโอกาสขยายตัวเพิ่มขึ้น และความนิยมการล่องเรือสำราญในภูมิภาคเอเชีย มีโอกาสขยายตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งจะผลักดันให้ธุรกิจล่องเรือสำราญในเอเชียมีการขยายตัวอย่างมีนัยสำคัญ ประเทศไทยมีศักยภาพที่จะเป็นจุดหมายปลายทางของเรือสำราญ จากข้อได้เปรียบของแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่น จังหวัดอยุธยา ซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง และเป็นเขตเศรษฐกิจ ด้านการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรม มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน อยู่ใกล้กับจังหวัดกรุงเทพมหานคร ทำให้ง่ายต่อการเดินทาง จึงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก วัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร อยู่ห่างจากพัทยาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เดินทางได้สะดวก มีตัวเลือกในการเดินทาง ทั้งรถสาธารณะ รถส่วนบุคคล และรถไฟฟ้า พัทยาเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น โรงแรม ร้านอาหาร แหล่งขายสินค้าโอท็อป ในด้านการเดินทาง เป็นจังหวัดที่เดินทางได้ง่าย อยู่ใกล้สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา สามารถเดินทางเชื่อมต่อด้วยรถไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ และมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล เช่น เกาะล้าน แต่ยังขาดความพร้อมในด้านของท่าเรือสำราญ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทางเรือสำราญ โครงการท่าเรือสำราญ พัทยา Cruise Terminal มีส่วนประกอบหลักของโครงการทั้งหมด ห้า ส่วนดังนี้ หนึ่ง สะพานยกระดับเพื่อเข้าสู่โครงการ ที่ปรึกษาได้ออกแบบแนวเส้นทางเข้าสู่โครงการ โดยกำหนดจุดเริ่มต้นเส้นทางที่บริเวณก่อนถึงแยกพัทยา โดยออกแบบเป็นสะพานยกระดับ เพื่อลดปริมาณจราจรสะสม ซึ่งแนวเส้นทางสะพานยกระดับจะข้ามแยกทัพพระยา แยกศาลพัทยาการออกแบบงานทางให้สามารถรองรับปริมาณการจราจรจากนักท่องเที่ยว การขนส่งสินค้าที่จำเป็นสำหรับเรือสำราญ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภค บริโภค และเชื้อเพลิง สอง สะพานเชื่อมต่อระหว่างท่าเรือสู่ชายฝั่ง หรือเจ็ตตี้ ที่ปรึกษาออกแบบเป็นสะพานเชื่อมท่าเรือให้อยู่เหนือระดับน้ำทะเล โดยเชื่อมที่บริเวณวงเวียน หรือบริเวณประภาคารเดิม กับท่าเรือสำราญ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการ โดยที่ปรึกษาออกแบบขนาดถนนเป็น สี่ ช่องจราจร ความกว้าง สาม เมตรจำนวน สอง ช่องจราจร และความกว้าง สามจุดห้า เมตรจำนวน สอง ช่องจราจร มีทางเดินเท้าฝั่งละ สอง เมตร ตรงกลางเป็นเส้นจราจร เส้นเหลืองทึบ สอง เส้น ความกว้างรวม ศูนย์จุดสี่ เมตร รวมความกว้างสะพานเชื่อมท่าเรือสำราญเป็น สิบเจ็ดจุดสี่ห้า เมตร สาม พื้นที่ท่าเรือโดยสาร ท่าเรือเร็ว และท่าเรือเฟอร์รี่ เป็นการนำเสนอโครงการในอนาคต ประกอบไปด้วย พื้นที่จอดเรือเร็วหรือสปีดโบ๊ทจำนวน สามสิบสอง ลำ รองรับการจอดทั้งแบบชั่วคราวและจอดระยะยาว สี่ พื้นที่จอดรถระยะยาวบริเวณใกล้ชายฝั่ง หรือ รีโมทคาร์พาร์ค ที่ปรึกษาออกแบบพื้นที่จอดรถระยะยาวให้สามารถรองรับการจอดรถบัสได้ทั้งหมด หกสิบ คัน รถตู้จอดได้ สามสิบ คัน และรถยนต์จอดได้ สามสิบสอง คัน ห้า พื้นที่ท่าเรือที่ปรึกษาได้ออกแบบท่าเรือสำราญ โดยตั้งอยู่ที่ระดับความลึกลบสิบสี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง และมีพื้นที่เทียบท่าด้านข้าง สองร้อยยี่สิบ เมตร เพื่อป้องกันการเกยตื้นของเรือขณะเรือโคลงตัว ความสูงของท่าเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับ apron บวก สี่ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ในส่วนของการออกแบบท่าเรือมีรายละเอียดดังนี้ท่าเรือสามารถรองรับเรือสำราญได้สูงสุด สอง ลำต่อวัน โดยเรือเข้าเทียบท่าเหลื่อมเวลากัน หนึ่ง ชั่วโมง สามารถรองรับเรือประเภท Home Port ที่มีจำนวนผู้โดยสาร หนึ่งพันห้าร้อย คนได้ สามารถรองรับเรือประเภท Port of Call ที่มีจำนวนผู้โดยสาร สี่พัน คนได้ มีพื้นที่ความยาวหน้าท่า สี่ร้อยยี่สิบ เมตร สามารถรองรับเรือสำราญลำใหญ่ที่สุดในโลกได้หนึ่งฝั่งในส่วนของการออกแบบอาคารผู้โดยสาร มีรายละเอียดดังนี้ อาคารผู้โดยสารสามารถรองรับผู้เข้าใช้อาคารได้สูงสุด แปดพัน คนต่อวัน มีพื้นที่จอดรถบริเวณอาคารผู้โดยสาร แบ่งเป็นรถยนต์ หกสิบสอง คัน รถบัส ยี่สิบสอง คัน สำหรับผู้โดยสารขาออก ผู้ที่เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว รถตู้ และรถโดยสารสาธารณะไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง จะเจอจุดรับฝากกระเป๋าอยู่ด้านหน้าโถงทางเข้าอาคาร เมื่อเข้าสู่ตัวอาคาร ผู้โดยสารขาออก จะต้องผ่านจุดตรวจสัมภาระที่จะนำขึ้นเรือ จากนั้นจะเข้าสู่โถงเช็คอินเพื่อรับบัตรโดยสาร ขั้นตอนต่อไปจะเป็นกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง และเดินทางขึ้นเรือในลำดับต่อไป สำหรับผู้โดยสารขาเข้า เมื่อเดินทางลงจากเรือเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร ขั้นตอนแรกจะเป็นกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง เพื่อตรวจสอบหนังสือเดินทาง หลังจากนั้นจะเข้าสู่จุดรับกระเป๋าสัมภาระที่จัดวางไว้เป็นหมวดหมู่ เพื่อความสะดวกในการรับกระเป๋า ขั้นตอนต่อไปจะต้องนำกระเป๋าเข้าสู่จุดตรวจสุดท้ายก่อนออกจากตัวอาคาร ผลที่ได้รับจากโครงการศึกษาและออกแบบท่าเรือต้นทาง สำหรับเรือสำราญขนาดใหญ่นี้จะเป็นการพัฒนาให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางการเดินเรือสำราญขนาดใหญ่ และเป็นท่าเรือต้นทางของภูมิภาคในบริเวณอ่าวไทยตอนบน เพื่อรองรับธุรกิจท่องเที่ยวเดินเรือสำราญของประเทศได้อย่างเต็มรูปแบบต่อไป